สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำรองเท้า ที่เป็นรองเท้า ลำลองนะครับ นี้จะมาเสริมพื้น คือพื้นของรองเท้าเดิมจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ นะครับ มันเริ่มสึกแล้วล่ะ คราวนี้ส่วนที่สึกนะครับ ส่วนที่สึกคือคือข้างนี้ นะครับก็คือจะลงทางด้านข้าง จะลงด้านข้าง นี้จะใช้ ยาง รถยนต์นะครับ ยางเป็นยางลักษณะยางผ้าใบ อันนี้ก็หนาประมาณ สามมิลนะครับนี่หนาสามมิล ประมาณสามมิลสองชั้นนะครับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง สามมิลสองชั้น ก็จะเย็บ ลักษณะการเย็บนะครับคราวนี้ใช้คัตเตอร์กรีด ใช้คัตเตอร์กรีดกรีดตรงนี้ ครับเป็นลักษณะนี้ที่ไม่ที่ไม่เย็บตรงนี้ก็เพราะว่า ตรงนี้จะสัมผัสกับพื้น โอกาสที่ได้อันนี้อันนี้เย็บแล้วนะครับโอกาสที่ได้จะขาดมีมาก ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือส่วน ส่วนบน อันนี้มาดูส่วนท้ายจริงๆแล้ว นะครับก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ใช้ความหนา นะครับประมาณนี้แหละคือสามมิล สอง สองชั้นนะครับไฟเบอร์เนี่ย ผ้าใบเนี่ยสองชั้น ไม่ใช่ใยเหล็กนะ นะครับก็จะเย็บในลักษณะอย่างนี้ นะครับ นี้ต้องทากาวก่อนนะครับทากาวเรียบร้อยแล้ว ถึงมาเย็บ นะครับอันนี้รับรองว่าทนแน่นอน ตั้งใจว่าจะ เอาไปวิ่ง นะครับ ถ้าไม่ฮาร์ฟก็มาราธอน นะครับวิ่งเองนะฮะ วิ่งฮาร์ฟวิ่งมาราธอนได้สบายนะครับรับรองว่า ไม่ขาดแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับมันระบายได้ดี ตัวนี้นะครับก็จะระบายได้ดี เย็บด้านข้าง ด้านข้างก็เย็บไว้นะครับเผื่อกันมันกาวหลุด คือกาวหลุดนะครับ ตัวนี้ข้างหลังส่วนมาก จะไม่ขาดนะครับข้างหลังจะไม่ค่อยหลุด ก็เย็บตรงนี้ไว้อันนี้ก็กันได้แน่นอน ส่วนพื้น พื้นนะครับก็เปลี่ยนพื้นใหม่ เป็นพื้นที่ นูนตรงกลางนะครับตัวนี้ จะได้ support support กับอุ้งเท้า นะครับเพราะว่ารองเท้านี้เป็นรองเท้าลำลองแล้ว พื้นจะเรียบ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับแต่ใส่นี้ไปแล้วก็ไม่ได้หนักนะฮะ หนักก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ ความ ยืดหยุ่นได้ดี พอใส่ไปแล้วนะครับก็จะทำให้ ได้ support เท้าได้ดียิ่งขึ้น นะครับ ได้ผลประกันยังไงแล้วจะมารีวิวต่ออีกครับ